สวัสดีครับพบกับ channel ของ KGS Land พลศรีฟาร์ม CASARAY HG ROBERTH หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสอง ซี ที Smoking Max สิบเอ็ดทับเก้า ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ซี ที Smoking Max สิบเอ็ดทับเก้า เป็นพ่อพันธุ์บราห์มันแดงจากประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเกิดวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันสิบเก้า โดยเจ้าของปัจจุบันคือ โอ เอ็ม เอส Farm พันธุกรรมของ ซี ที Smoking Max สิบเอ็ดทับเก้า มีดังนี้ พ่อคือ Maximus Rojo แปดสิบสองทับสี่ ส่วนปู่คือ เจ ดี เอส San Antonio Manso แปดแปดหนึ่งทับห้า แม่คือ ซี ที Miss Judy Smoking Rhino เจ็ดทับหนึ่งสี่ และตาคือ ที จี เอฟ Mister Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด ค่า อี พี ดี ของ ซี ที Smoking Max สิบเอ็ดทับเก้า ค่าน้ำหนักแรกคลอดมีค่า สามจุดหนึ่ง เป็นวัวที่มีน้ำหนักแรกคลอดค่อนข้างสูง น้ำหนักเมื่อหย่านมมีค่า ยี่สิบเก้า น้ำหนักเมื่ออายุครบหนึ่งปีมีค่า ห้าสิบ ส่วนค่าน้ำนมมีค่า หกจุดศูนย์ เพราะมีค่าน้ำนมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของ ซี ที Smoking Max สิบเอ็ดทับเก้า เขาเป็นพ่อพันธุ์ที่มีกล้ามเนื้อที่ทรงพลังมาก ซึ่งได้รับพันธุกรรมจาก Maximus Rojo แปดสิบสองทับสี่ และมีโครงสร้างที่แข็งแรงกระดูกใหญ่จาก Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด ทำให้จ่ายลูกได้ทั้งกระดูกโครงสร้างและเนื้อหนังที่ดี เหมาะกับวัวที่ต้องการเพิ่มพันธุกรรมในเรื่องของกล้ามเนื้อ เพิ่มขนาดของบั้นท้าย เพิ่มขนาดของแผ่นหลัง และยังช่วยเพิ่มความลึกของลำตัวด้วย CASARAY HG ROBERTH หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสอง
Oh no!
เขาเป็นพ่อพันธุ์น้ำเชื้อนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสอง สังกัด CASARAY Ranch ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยพันธุกรรมของ CASARAY HG ROBERTH หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสอง มีดังนี้ พ่อคือ ที จี เอฟ Mister Smoking Gun หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด ปู่คือ Winchester Magnum เก้าเก้าเก้าทับสาม ส่วนแม่คือ ซี ที Lady Rhino แปดทับหนึ่งเก้า และตาคือ มิสเตอร์ H และ Rhino เจ็ดหกห้า ค่า อี พี ดี ของ CASARAY HG ROBERTH หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสอง ค่าน้ำหนักแรกคลอดมีค่า สามจุดเก้า เป็นวัวพ่อพันธุ์ที่มีค่าน้ำหนักแรกคลอดเยอะมาก จึงไม่เหมาะกับวัวสาวหรือวัวที่มีกระดูกเชิงกรานแคบ น้ำหนักเมื่อหย่านมมีค่า ยี่สิบเก้า น้ำหนักเมื่ออายุครบหนึ่งปีมีค่า ห้าสิบ ส่วนค่าน้ำนมมีค่า หกจุดศูนย์ เพราะมีค่าน้ำนมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี CASARAY HG ROBERTH หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสอง เป็นพ่อพันธุ์บราห์มันแดงที่มีหน้าตาที่หล่อ รูปร่างมีความ smooth มีลำตัวยาว โดดเด่นในเรื่องของเม็ดสี และกระดูกโครงสร้างกล้ามเนื้อ มีตะโหนกที่สวยและข้อขาแข็งแรง อีกหนึ่งช่องทางความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์กับเพจผสมเทียมสัตว์ กดติดตามได้ในช่องทาง Facebook และหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านผู้ชมจะให้ผมรีวิววัวตัวไหน คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง แล้วพบกันในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ